เพื่อนๆวันนี้เราอยู่ที่หน้าร้านหอมชาเย็นคาเฟ่เต้นเต้นตาน
ร้านไม่ลับสามย่าน ร้านชาไทยที่จริงใจกับราคาเริ่มต้นแค่ 50 บาท เมนูที่พวกเราจะมากินในวันนี้มีเมนูอะไรบ้างมาดูกัน เมนูแรกคือวัฟเฟิลใบเตยและวัฟเฟิลชาไทย พวกเราสั่งไซส์ใหญ่มานะคะ ตรงขอบวัฟเฟิลมีความกรอบ ตรงกลางจะนิ่มๆ อร่อยดีค่ะ ไปต่อกันที่ขนมครกใบเตยผสมชาไทย พวกเราสั่งไซส์ใหญ่กันมาค่ะ กลิ่นหอมใบเตยชัดมาก มีเป็นคนที่ชอบใบเตยอยู่แล้วด้วย ทานเพลินมากๆเลยค่ะ และตัวขนมครกชาไทยก็มีกลิ่นชาไทยชัดเหมือนกันเลยค่ะ ไปต่อกันที่เมนูชาไทย Slurpee ครีมชีสแก้วใหญ่ ๆ แบบนี้ราคาน่ารักมาก ต้องมาที่หอมชาเย็นเลยค่ะ ชาไทย Slurpee สามารถเลือกท็อปปิ้งได้ด้วยค่ะ
ว้าวเพื่อนๆดูนี่สิ
ใส่ท็อปปิ้งขนมครก 3 ชิ้น เข้ากันอย่างลงตัวเป็นอีกหนึ่งที่อยากให้ลองค่ะ และไปต่อกันที่แฮปปี้โมจิไซส์ใหญ่ โมจิมีความหอมกลิ่นนม เมนูนี้ใส่ไข่มุกสีทองด้วยนะคะ และชามะลิแก้วใหญ่ ทานคู่กับวัฟเฟิลเข้ากันดีมากๆเลยค่ะ และทางร้านมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสมาชิกด้วยนะคะ เพียงสะสมสแตมป์ครบ 10 ดวงรับฟรี 1 แก้วค่ะสำหรับใครที่ไม่สะดวกมาที่ร้าน ทางร้านมี Delivery สามารถสั่ง Grab หรือ LINE MAN ได้ค่ะ ร้านตั้งอยู่ข้างๆสามย่านมิตรทาวน์หาไม่ยากเลยค่ะ อยู่ที่ซอยจุฬา 48 แถมราคาไม่แพงด้วย วันนี้พวกเราอิ่มครบจบที่หอมชาเย็นค่ะ